ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนลเนาะ วันนี้นะฮะ เรามาที่คำชะโนดนะครับ นี่นะครับ ก็มากันด้วยกันนะฮะ ครอบครัวนะฮะ นี่ เราจะเดินไปทางนู้นไป วันนี้นะ วันนี้มาด้วยกัน จุดแรกนะครับ นี่เลย เสือคำชะโนดนะ สวยๆ นะฮะ ไป ฝนตกเนาะนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ อยู่ด้านนอกนะฮะ นี่ก็จะ ว้าว หมา ว้าว ต้นโพธิ์ต้นใหญ่มาก นี่พระสาธุเนาะ ตื่นนอนยังเนี่ย
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเนาะ พระใหญ่มากนะครับ พระปรางค์สูงมากนะครับ
ข้
างในเขามีหม่องไหว้สองหม่องด้วยกัน
ครับ
จุดแรกศาลปู่ย่าครับ จุดที่สองศาลตายาย
ว้าว พระกี่รูปนะฮะ ทางหน้าร้านนะฮะ ก็จะมีขายพวกพระนะครับ ร้านค้า อันนี้แล้วก็มีลูกชิ้นเนาะ ไส้อย่างเงี้ยนะครับ มื้อแลงดูหมอลำไหมแม่ ดูหมอลำบ่
ดูหมอลำบ่
<laughs>
มันอยู่ไกลโพด
อยู่ไกลนะฮะ
มันอยู่ไกลเนาะ เขาบ่จัก เขาจะพัด
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เนาะนะ ฝนตกนะครับ คนก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็ต้องได้เดินไปข้างในเนาะ มีผึ้งด้วยนะฮะ นี่นะฮะ ถึงแล้ว ว้าว ครับผม ของข้างทาง
น้ำมาเด็กน้อย
ฮะ ฝันรุ่นดีนะเนี่ย โต๊ะอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ก่อนได้นะคะ
ไก่ร้อนๆค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ ไก่ย่างปลาเผาส้มตำจ้า ทานข้าวก่อนก็ได้นะคะ ย่างปลาเผาร้อนๆเลยจ้า
เช็คครับผม บัตรคิวแล้วเนาะนะครับ เราก็จะไปข้างในกันนะครับ อันนี้มาครั้งที่ 3 แล้ว คิวที่ 0228 นะครับ นี่นะครับ บัตรคิว มาด้วยใจบริสุทธิ์นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดวางรองเท้านะครับผม จุดนี้นะครับ ที่เป็นจุดวางรองเท้า เราจะเข้าไปข้างในแล้วนะฮะ ทางเข้านี่นะฮะ เผื่อแบบว่า FC อยากมาแบบ เข้ามาที่คำชะโนดเนาะ เป็นเมือง
ตลอดนะครับ
เมืองมนุษย์แล้วก็เมืองบังบดนะครับ เมืองลับแลนะครับ ก็จะมีทางเข้าทางออก นางรำก็ต้องลูบไปเรื่อยๆเนาะนะครับ จนสุดเลย
โอ้ เอาหะเลยมัน
อันนี้นะครับ ฝนตก สอง
พ่อไปจังแม่เห็นบ่ พ่อเป็นจังซี่ ฮะ
เขาจอดนี่แหละ อันนี้เขาต้องย่างมาไกลเนาะ
อันนี้ใกล้ที่สุด ไกลเลย
ตอนนี้เราก็ผ่านแบบ มันจะเป็นครึ่งหนึ่งเนาะนะฮะ ที่เป็นแบบเมืองบังบดเนาะนะครับ ถึงแล้วเปล่า
ให้แมงว่าสุด
คนที่บ้านคนเขาเนาะ
เขาก็ช่วยเถียงนะ มันว่า มันได้อึ้งว่าซั่น
แล้วน้ำสองตัว
โอ้ย มื้อแลงจังสิพาเราไปหาไก่
ใช่ไหม โอ้ย ไต่ตัวที่บ้านนี่บ่พลาด
บ่ เดี๋ยวมันบาด
คนคำชะโนด
ถึงแล้วนะฮะ ก็จะเป็นจุดศูนย์กลาง ที่จะแบบเอาบายศรีเนาะนะครับ มาขอกราบนะฮะ
ถึงได้ที่แล้วนะครับ ก็คงจะขอแนะนำท่านเลยนะครับ ท่านใดนะครับที่ถือพานบายศรีหรือองค์นะครับ หันหน้าเข้าหาตัวเรานะครับ พานบายศรีหรือองค์หันหน้าเข้าหาตัวเอง ดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่นะครับ ถ้าอยู่ในถุงพลาสติกให้ท่านเอาออกแล้วเจาะเป็นรู ไม่เอาออกก็เจาะให้เป็นรูนะครับ ที่เหน็บไว้กับองค์เราไม่ต้องเอาออกนะครับ เอาเล็บเราหยิกดอกไม้เราทิ่มเราแทงก็ได้ ขอให้
เอาบายศรีนะมาทางหน้า บอกทางนั้นนะมา
จุดนี้นะครับคือจุดขอพรนะครับ ขอโชค ขอลาภ ขอวาสนา ขอหน้าที่การงาน ขอบน ขอแก้บนนะครับ ท่านขอได้ที่นี่ อยากเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวเอง
เอาบายศรีออกมา
เปิดได้ที่
เครื่อง
อยากจะทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่าของเราท่านมีปัจจัยเอาปัจจัยของท่านที่พานบาสีตัวเอง
ออก เอาออก
ท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมา ท่านก็เอาปัจจัยของท่านแนบกับหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยของท่าน
เอาเงินมาใส่ร้อยหนึ่ง
ท่านจะได้ขอพรจากปู่จากย่า
เอามาแนบ
ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เอาเงินใส่ ใส่ในนี่บ่
แนบ
เอ๊ะ จะหนีอีกไว้นี่
เอาหนีบหนีบไว้ก็ได้ มีอยู่ พี่มีอยู่
เอามา
เอาคืนมาอีก
เราก็จะทำ
โอ้ย เบิ่งตัวนี้เบิ่ง ดูตัวนี้
เอา 100 ก็ได้
ดูตัวนี้ เบิ่งจับ
บ่อยากได้หลายบ่
จับ
เอาแนบไว้
20 ละ
อ่ะ ลงมาเลยนะครับ บนสะพาน
เร็วๆ
หันหน้าพานบายศรีเข้าหาตัวเองนะครับ หาที่ยืนได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมซื้อเดี๋ยว
อ่ะ
หันหน้า
พร้อมแล้วนะครับ
เร็ว
เมื่อท่านเข้ามาถึงเมือง
หันหน้า
แล้ว ก็ขอให้ท่านตั้งจิตตั้งใจให้มั่นนะครับ
ค่ะ เข้าไป
ผมจะขอนำกล่าวเลยนะครับ สาธุ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด ขอพ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ ขอให้พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงแผ่เมตตาให้กับลูกกับหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ขอให้ได้เป็นผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ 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 นะครับ ท่านใดอธิษฐานเสร็จแล้ว ท่านใดมีความประสงค์อยากจะเอาพาน
สองนะครับ นี่ คือต้นไม้ใหญ่ยักษ์นะ อธิษฐาน
โอ้ อันนี้ใหญ่กว่า ใหญ่เท่าศาลาเลย
คลิปนี้นะฮะ ก็มาที่คำชะโนดนะครับนะ ก็อยากให้ FC ทุกท่านได้เห็นได้รับชมนะครับ เผื่อที่คนเนาะ FC อยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่ได้ดูไม่ได้ชมนะฮะ ว่าคำชะโนดนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้เขาก็ปิดเนาะ แต่ตอนนั้นก็เดินไปทางนี้แหละนะครับ ทางนี้ก็มาอ้อมนะฮะ อ้อมไกลอยู่นะ นี่นะฮะก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะนะครับ ก็เห็นตามละเห็นตามข่าวนะฮะที่เห็นกัน นี่นะครับ ที่จังหวัดอุดรเนาะนะครับ บ้านดุงนะฮะ ให้ทุกคนได้มาดูกัน ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ ฝนก็จะตกแล้วแหละนะฮะ นะฮะมาดูกัน เอาเหรียญไปตั้งด้วยว่าสิตั้งได้บ่คือเขานะ ตั้งได้คือเขาวะเอาเหรียญไปตั้ง
ตั้งให้หยัง
คือแบบ คำขอคำอธิษฐานมันจะเป็นจริงบ่
ตั้งว่าเจ้าของจะมีความสามารถตั้งได้บ่
งึดเลยนะงึดเลยนะ
เขาบอกว่าตั้งนะฮะ
ตั้งจากเหรียญเหรียญเดียว เหรียญเดียวก็ได้
ตั้งบ่ได้
นะฮะก็ต้องตั้งเหรียญเนาะ พยายาม
ตั้งยากบ่พ่อ
แล้วพี่เขาตั้งไงกันวะ
ตั้งยังไงกัน
เขาเหน็บในร่องไง
นะ
ตั้งนะ
ทำไมเขาตั้งอยู่กันนะ กูกำลังเล็งก่อนเดี๋ยวว่านะเดี๋ยวว่านะ เด้อลูกมันหมานเด้อ
ไปแล้วหนึ่งเว้ย ไม่เรื่องที่เขาลงในร่องเนี่ยมัน ชนกันอยู่แล้ว
ได้ไหม
กิ้งหาก่อนงั้นกิ้งหา กิ้งหาเหลี่ยมก่อนกิ้งหาเหลี่ยมก่อน ต้องไปว่าไหนคะ
ได้มั้ย
เขาตักน้ำมีศาลา
สีหน้า
อืม
น้ำ จับง่าย
ความพยายาม
ไม่ได้แล้ว ได้แล้ว
ซื้อกาวให้
ปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยเนี่ย นี่ได้แล้วนะฮะ
ตั้งแต่ตอนเนี่ย
ฮะ สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ ก็มาที่คำชะโนดนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยนะครับ
ตักน้ำมนต์
จะเห็นไหมครับ
เดี๋ยวคนก็เดินผ่าน ไม่ใช่ ถ่ายให้แป๊บเดียว